สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในแอป Google Photo ครับผม ผมจะพาไปแต่งรูปรถอีกแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช้ Lightroom นะครับ มาใช้แอป Google Photo กันแบบง่ายๆนี่เลยครับเรามาลองแต่งรูปรถในแอป Google Photo กันดีกว่าครับ ก่อนอื่นก็เปิดเข้าไปที่แอป Google Photo นะครับ เลือกรูปที่ต้องการแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เสร็จแล้วจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยจะมีปุ่มแชร์นะครับ แก้ไขครับ เลนส์ในส่วนของเลนส์เนี่ยเขาเอาไว้หาใน Google นะครับ ก็สมมุติเราอยากรู้อะไรก็กดที่เลนส์มันก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้นะครับ รวมไปถึงแปลภาษาด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ต้องสนใจครับ เราจะแต่งรูปเข้าไปที่แก้ไขครับผม ทีนี้พอเข้ามาที่แก้ไขนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่ล็อกเอาไว้นะครับ ก็คือสำหรับคนที่เสียตังค์ถึงจะใช้ได้นะครับ อาทิเช่น HDR นะครับ ก็กดไม่ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าในส่วนที่มันใช้ได้ฟรีก็โอเคแล้วครับ ดูที่หัวข้อแรกกันครับผม คำแนะนำครับ ถ้าเรากดไปที่ปรับปรุงปึ๊บ นี่เขาจะปรับปรุงให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าใครต้องการแบบเร่งด่วนก็กดได้ครับ มีอบอุ่นครับ ก็เป็นโทนภาพนะครับ แบบอบอุ่น แล้วก็มีเย็นตาครับ ก็เป็นโทนภาพแบบเย็นตานั่นแหละครับ ถ้าใครชอบโทนที่เขาเลือกให้ก็กดได้เลยไม่มีปัญหาครับ เสร็จแล้วทำอะไรได้บ้างครับ มีครอบตัดครับ มีปรับธรรมดา มีฟิลเตอร์ครับ Mark up ครับ สามารถเขียนข้อความไฮไลท์ข้อความลงไปได้ครับ ที่เพิ่มเติมก็สามารถไปแก้ไขต่อในแอปอื่นๆได้อะไรแบบนี้นะครับ ที่สำคัญที่เราจะดูกันตรงหัวข้อปรับนั่นเองครับ นี่ตรงนี้ ทีนี้ครับเรามาลองแต่งกันเลยครับอย่างภาพนี้เนี่ยมันค่อนข้างสว่างครับ ผมจะทำการปรับความสว่างลงสักนิดนึงครับ ให้มืดหน่อยแล้วก็มาที่ contrast ครับ เร่ง contrast ขึ้นนิดนึง ประมาณนี้ครับ สักบวก38ครับ มาที่ไฮไลท์ครับ ภาพนี้จุดสะท้อนมันเยอะก็ทำการลบค่าไฮไลท์ครับ นี่แบบนี้ลบสัก56ครับ มาที่เงาครับ นี่ผมจะเพิ่มเงามืดนิดนึงครับ โดยการปรับค่าเงามาที่50ครับ จุดสีดำครับ ตรงนี้ถ้าลดสีดำเนี่ยเห็นผลเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ดึงมาทางขวาสว่างนี้เลย ดึงมาทางซ้ายดำนะครับ ผมจะดึงมาซ้ายประมาณ20ครับ ให้มันดำเข้มขึ้นอีกครับ ความอิ่มตัวครับ ผมจะเปิดมาทางขวาประมาณบวก20ครับ อบอุ่นนี่คือ temp หรืออุณหภูมินะครับ ตรงนี้ดึงตามชอบนะครับ ส่วนนี้ผมจะไม่ดึงครับ เอาไว้ที่0เหมือนเดิมครับ แต้มสีครับ นี่ เห็นชัดเจนครับ เห็นไหม ดึงมาทางขวาเป็นแบบนี้ ดึงซ้ายแบบนี้ ตรงหัวข้อแต้มสีเราข้ามไปนะครับ เราไม่ดึง เราไม่แต้มครับ โทนสีผิวเราข้ามไปครับ เพราะเราทำรูปรถ โทนสีฟ้า ตรงนี้ก็มีผลเหมือนกันครับ แต่ว่าต้องเป็นท้องฟ้าผืนใหญ่ๆนะครับ ถ้าแบบเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ครับ เราไม่ปรับครับ มาต่อครับนี่ที่ป๊อปครับผมกับทำให้ชัดครับนี่เห็นไหมลดจุดรบกวนขอบมืดใส่ได้หมดครับผมอ่ะผมจะกดไปที่ป๊อปก่อน ผมจะเปิดค่าป๊อปขึ้นมาสัก 25 ครับทำให้ชัดผมจะเปิดขึ้นมาประมาณสัก 25 แล้วกันครับในส่วนของลบจุดรบกวนหรือว่าลบน้อยเนี่ยผมไม่ปรับนะครับแล้วก็เติมขอบมืดนิดนึงครับนี่แบบนี้เก๋ๆครับเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวลองดูภาพ before after กันครับว่าแต่งรูปรถด้วยครับ Google Photo เป็นยังไงครับไปดูกันเลยและนี่ก็คือภาพ before ครับส่วนตรงนี้ก็เป็นภาพ after นะครับจะเห็นได้ว่าการแต่งรูปรถด้วยแอป Google Photo ก็ใช้ได้นะครับไม่ต้องไปลง detail อะไรกันมากมายก็แต่งได้เยอะพอสมควรนะครับอ่ะถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ